ไก่ย่างของไทยดูธรรมดาเกินไปสำหรับรายการยอดนิยมของอเมริกา รายการที่เริ่มช่วงพิเศษเพื่อแนะนำอาหารไทย เนื่องจากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อาหารไทยได้รับความสนใจจากทั่วโลกทำให้ความคาดหวังของเหล่าพิธีกรและผู้ชมสูงขึ้นเป็นพิเศษ แต่ทันทีที่ภาพของไก่ย่าง ซึ่งเป็นเมนูที่จะแนะนำในครั้งนี้ปรากฏขึ้นบนจอ เหล่าผู้ร่วมรายการต่างนิ่งอึ้งและหลุดหัวเราะออกมา นี่นะเหรอ ไก่ย่าง ความอลังการแบบไก่อบหายไปไหนหมด คำพูดและการแสดงท่าทีดูแคลนดังขึ้นทั่วสตูดิโอ บรรยากาศที่เคยตื่นเต้นพลันเปลี่ยนไปความผิดหวัง แต่ในตอนนั้นเองก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่พลิกบรรยากาศของรายการไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่ปรากฏคือซุ้มไก่ย่างของแท้ที่ขนส่งมาจากประเทศไทย พร้อมกับชายคนหนึ่งที่กำลังก่อไฟเตาถ่านอย่างเงียบขรึม ใต้แสงไฟสี warm light ทันทีที่เขาเริ่มลงมือย่างไก่ไม้แรก เสียงหัวเราะเยาะในสตูดิโอก็แผ่วเงียบลง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ และไก่ย่างของไทยได้รับการยอมรับอย่างไร เราไปติดตามพร้อมกันเลย เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในรายการอาหารชื่อดังของอเมริกา ที่มีคอนเซ็ปต์ท่องโลกผ่านรสชาติ ซึ่งจะพาผู้ชมไปสัมผัสวัฒนธรรมอาหารจากทั่วทุกมุมโลก และกลายเป็นรายการที่เหล่า foodie ทั่วอเมริกาต้องติดตามชม ครั้งนี้สถานที่ถ่ายทำคือประเทศไทย ทันทีที่ประกาศออกไปความคาดหวังก็แผ่กระจายไปทั่วสตูดิโอ เหล่าผู้ร่วมรายการต่างพูดถึงภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่ตนมี ต้มยำกุ้ง ผัดไทย ส้มตำ แกงเขียวหวาน ทุกคนต่างคาดหวังว่าจะได้เห็นอาหารที่หรูหราและประณีตจากประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นครัวของโลก แต่แล้วบรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันทีเมื่อชื่อเมนูอาหารปรากฏขึ้นบนจอขนาดยักษ์ของสตูดิโอ สิ่งที่ปรากฏคือตัวอักษรโรมันที่เขียนว่าไก่ย่าง หรือไก่ย่างเสียบไม้ อาหารสตรีทฟู้ดของไทย ชาลีพิธีกรรายการอธิบายทำให้ทั้งสตูดิโอเงียบกริบไปชั่วขณะ ก่อนที่เสียงหัวเราะและความซุบซิบจะเริ่มดังขึ้นสำหรับชาวอเมริกันแล้วไก่คืออาหารที่ต้องชิ้นใหญ่ โดดเด่นและน่ากิน ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดหรือไก่งวงในวันขอบคุณสำหรับพวกเขาแล้วไก่ย่างขนาดพอดีคำที่เสียบไม้นั้น ดูเหมือนเป็นแค่อาหารทานเล่นเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นคำพูดติดตลกของชาลีก็ยิ่งราดน้ำมันลงบนกองไฟ ไก่ของไทยนี่ดูธรรมดาจังนะคำพูดนั้นแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว แม้จะผู้ชมในห้องส่งก็ยังหลุดหัวเราะออกมา แขกรับเชิญบางคนยักไหล่ บางคนเบิกตากว้างจ้องมองไปที่จอ ทุกคนต่างสงสัยว่าทำไมต้องเป็นไก่ย่าง และมองไปยังหน้าจอด้วยสายตาที่เย็นชา ชาลีเองก็รับรู้ถึงบรรยากาศในสตูดิโอ เขาจึงฝืนยิ้มและดำเนินรายการต่อไป บรรยากาศในตอนนั้นเต็มไปด้วยความผิดหวัง ความสับสน และความดูแคลน ได้ยินมาว่าไก่ย่างเป็นโซลฟู้ดที่คนไทยรักมากเลยนะครับ คำพูดนั้นทำให้ผู้ร่วมรายการต่างพยักหน้า ชาลีจึงเล่าถึงประวัติของไก่ย่างต่อไป ไก่ย่างเป็นอาหารที่มีมานานหลายสิบปีในประเทศไทย เริ่มจากเป็นอาหารของชาวบ้านในชนบท ก่อนจะแพร่กระจายเข้ามาในเมือง กลายเป็นอาหารริมทางที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ในช่วงยุคพัฒนาเศรษฐกิจ เมื่อเนื้อไก่มีราคาถูกลงและหาซื้อง่ายขึ้น พร้อมกับร้านไก่ย่างแบบรถเข็นที่ผุดขึ้นตามท้องถนนมากมาย จนกลายเป็นเมนูที่ทุกคนรู้จักกันดีในปัจจุบัน เมื่อชาลีอธิบายจบ แขกรับเชิญคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า ก็เข้าใจนะว่าเป็นอาหารที่มีประวัติศาสตร์ แต่ไอ้ไม้เล็กๆ นั่นจะเป็นโซลฟู้ดได้ยังไง มันไม่ค่อยอินเท่าไหร่ คำพูดนั้นเรียกเสียงหัวเราะจากมุมหนึ่งของสตูดิโอ บรรยากาศดูแคลนไก่ย่างยังคงไม่จางหาย
แต่แล้วสิ่งที่จะมาเปลี่ยนบรรยากาศทั้งหมดก็ได้ปรากฏขึ้นกลางสตูดิโอ นี่คือซุ้มไก่ย่างของแท้ที่ส่งตรงมาจากประเทศไทยครับ บรรยากาศที่สมจริงราวกับยกมุมถนนของกรุงเทพมาไว้ที่นี่ทำให้ทุกสายตาจับจ้องเป็นจุดเดียว ชายคนหนึ่งยืนขึ้นอย่างสงบหน้ารถเข็นคันนั้น เขาคือลุงสมชาย สุดยอดฝีมือแห่งวงการไก่ย่างมากกว่า 40 ปี เขาเข้าสู่วงการนี้ตั้งแต่วัยรุ่น และฝึกฝนฝีมือมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากฝึกฝนในร้านดัง เขาก็ออกมาเปิดร้านของตัวเอง โดยเริ่มจากรถเข็นเล็กๆ จนกลายเป็นร้านดังในตำนานที่ผู้คนต้องต่อคิวรอ ลุงสมชายจัดเรียงถ่านอย่างเงียบๆ วางเชื้อไฟลงไป แล้วใช้พัดที่คุ้นเคยพัดลมอย่างชำนาญ เสียงถ่านแตกดังปั๊บแปะเบาๆ ก่อนที่ไฟจะลุกโชนขึ้น จนผิวของถ่านกลายเป็นสีแดงฉาน ทุกขั้นตอนตั้งแต่การเรียงถ่าน ก่อไฟ พัดลมเพื่อควบคุมอุณหภูมิ ล้วนแม่นยำและไร้ซึ่งการเคลื่อนไหวที่สูญเปล่า แม้จะเป็นคนพูดน้อย แต่ทุกการกระทำของเขากลับงดงามราวกับงานศิลปะ ในวันนี้ลุงสมชายเลือกไก่ย่างมา 3 ชนิด ได้แก่ไก่ย่างนมสด ซึ่งเป็นสูตรดั้งเดิมที่เนื้อไก่นุ่มชุ่มฉ่ำ หอมกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆ ไก่ย่างตะไคร้ที่ให้กลิ่นหอมสมุนไพรสดชื่น ช่วยตัดเลี่ยนได้อย่างดี และสุดท้ายไก่ย่างชีส ที่ผสมผสานรสชาติของซอสสูตรพิเศษ เข้ากับชีสเยิ้มๆ เพื่อให้ถูกปากชาวต่างชาติมากขึ้น นับเป็นไม้เด็ดของเขาเลยทีเดียว แต่เสียงวิจารณ์ในสตูดิโอยังคงไม่จางหาย นี่เอาจริงดิ เหมือนร้านในงานวัดเลย หน้าตาก็น่ารักดีอยู่หรอกนะ แม้จะเป็นคำพูดติดตลก แต่ก็แฝงไปด้วยการดูแคลนอย่างชัดเจน สตูดิโอเริ่มมืดลง และวิดีโอ VTR แนะนำวัฒนธรรมไก่ย่างของไทย ก็เริ่มฉายขึ้นบนจอขนาดใหญ่ ภาพที่ปรากฏคือบรรยากาศยามค่ำคืนของย่านสีลม กรุงเทพ ท่ามกลางตึกออฟฟิศสูงระฟ้า แสงไฟจากร้านค้าริมทางส่องสว่าง พนักงานออฟฟิศในชุดทำงานเริ่มลายคิวยาวเหยียด และเดินเท้าเร่งรีบ กลิ่นหอมของไก่ย่าง และอาหารต่างๆโชยมาแต่จมูก ดึงดูดพวกเขาให้เข้าไปหา ภาพที่พวกเขาจับกลุ่มกันยืนกินไก่ย่างกับเบียร์เย็นๆ อาจดูเป็นเรื่องธรรมดา แต่นี่คือช่วงเวลาแห่งการผ่อนคลาย และเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนเมืองในประเทศไทย กล้องซูมเข้าไปในร้าน เผยให้เห็นใบหน้าด้านข้างของพ่อค้าที่กำลังตั้งใจย่างไก่ มือที่พลิกไม้อย่างคล่องแคล่วเหนือเตาถ่าน เสียงเนื้อไก่ที่กำลังสุกฉ่ำควันโหมกรุ่นที่ลอยขึ้นมา ทุกอย่างดูเหมือนหลุดออกมาจากห้วงเวลา แต่สำหรับผู้คนที่อยู่ในสตูดิโอต่างแดนแล้ว โลกที่เปี่ยมด้วยอารมณ์ความรู้สึกนี้ อาจดูห่างไกลจากความเป็นจริง เมื่อภาพตัดมาที่ไก่เสียบไม้ขนาด 3 นิ้วในมือของลุงสมชาย ปฏิกิริยาของผู้ชมก็ยิ่งชัดเจนขึ้น อะไรเนี่ย นึกว่าไก่จิ๋ว คำพูดนี้เรียกเสียงหัวเราะดังลั่นไปทั้งสตูดิโอ ผสมโรงดูสิ มีผักแพ็กมาด้วย ขี้เกียจเกินไปหรือเปล่า บางคนถึงกับพูดว่า ถ้าเจอเมนูนี้ในเดทแรก ฉันร้องไห้แน่ สำหรับอาหารประเภทไก่ในอเมริกา ปริมาณคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไก่อบต้องมาทั้งตัว ไก่ทอดต้องกองพูนชาน บาร์บีคิวต้องเป็นเนื้อออกชิ้นท้วน ราดซอสฉ่ำๆ รสชาติที่เข้มข้น ปริมาณที่เยอะ และหน้าตาที่น่าดึงดูด คือมาตรฐานความอร่อยของพวกเขา ในทางกลับกัน ไก่ย่างของไทยคือศาสตร์แห่งความเรียบง่าย จะทำอย่างไรให้ดึงรสชาติของวัตถุดิบออกมาได้ดีที่สุด ต้องย่างตอนไหนถึงจะนุ่มฉ่ำที่สุด ส่วนผสมแบบไหนถึงจะลงตัวที่สุด ทุกอย่างล้วนเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์อันละเอียดอ่อน แต่ความพิถีพิถันนี้กลับดูจืดชืดและน่าเบื่อ ในสายตาของชาวอเมริกันที่ชื่นชอบความยิ่งใหญ่อลังการ แต่ในขณะนั้นเอง ภาพบนจอก็ตัดมาที่ลุงสมชาย ชายผู้ซึ่งตั้งหน้าตั้งตาทำงานของเขาอย่างเงียบๆ แผ่นหลังของเขาที่กำลังจดจ่ออยู่กับไม้ไก่ย่างตรงหน้า โดยไม่สนใจเสียงหัวเราะหรือคำพูดใดๆ ท่าทางของเขามีพลังบางอย่างที่ดึงดูดใจ เท่จังเลยนะคนนั้น แม้คนส่วนใหญ่ในสตูดิโอยังคงหัวเราะ แต่ก็เริ่มมีเสียงกระซิบเล็ก ๆ ดังขึ้นมา หลังจาก VTR จบลง การแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจก็เริ่มขึ้น
คราวนี้เป็นคิวของไก่อบ พระเอกของอาหารอเมริกัน ไก่อบตัวใหญ่สีเหลืองทองค่อยๆ ถูกนำออกมาวางกลางเวที หนังไก่ที่สุกกำลังดี สะท้อนแสงไฟเป็นประกาย เมื่อมีดกรีดลงไป น้ำจากเนื้อไก่ก็ไหลทะลักออกมา ดึงดูดทุกสายตาในทันที เสียงปรบมือและเสียงโห่ร้องด้วยความยินดีดังกระหึ่ม แขกรับเชิญคนหนึ่งหยิบเนื้อส่วนน่องขึ้นมากัดอย่างเอร็ดอร่อย และพยักหน้าอย่างพึงพอใจ แขกคนอื่นก็เริ่มลงมือกินตาม กลิ่นหอมของโรสแมรี่ กระเทียม และเครื่องเทศต่างๆ ลอยไปทั่วสตูดิโอ สำหรับชาวอเมริกันแล้ว ไก่อบไม่ได้เพียงแค่อาหาร แต่เป็นความทรงจำและความภาคภูมิใจที่สืบทอดกันมา ท่ามกลางบรรยากาศนั้น แขกคนหนึ่งก็พูดติดตลกขึ้นมาว่า ไก่ย่างเมื่อกี้น่ะ กลิ่นสามไม้ยังสู้ชิ้นนี้ชิ้นเดียวไม่ได้เลยมั้ง คำพูดนั้นเรียกเสียงหัวเราะกระหึ่มอีกครั้ง บรรยากาศในสตูดิโอเต็มไปด้วยความรู้สึกของผู้ชนะ ไก่ย่างถูกลดบทบาทลงเป็นเพียงของประกอบฉากไปโดยปริยาย หลังจากช่วงของไก่อบจบลง ทีมงานได้เปิดม่านกั้นด้านข้างเวทีออก ควันจางๆลอยขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นหอมที่ดึงดูดสายตาของผู้ชมให้มองลึกเข้าไป
ในสตูดิโอที่นั่นคือลุงสมชาย เขายืนตัวตรง จดจ่ออยู่กับงานตรงหน้าอย่างสงบ ไก่ที่เสียบไม้เตรียมไว้แล้วถูกวางเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างนมสด ไก่ย่างตะไคร้ หรือไก่ย่างชีส ทุกไม้ล้วนเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความใส่ใจในรสชาติของวัตถุดิบ แต่บรรยากาศกังขายังคงอยู่ จะมาย่างตรงนี้จริงๆ เหรอ กลิ่นติดเสื้อหมด มีเสียงบ่นแว่ว แต่ลุงสมชายก็ไม่สนใจ เขานำไก่ไม้แรกวางลงบนเตาถ่านอย่างแผ่วเบา ทันทีที่เสียงไก่ย่างกระทบกับความร้อนดังขึ้น ความตึงเครียดเล็กน้อยก็แผ่ไปทั่วสตูดิโอ ควันสีขาวลอยขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นหอมที่ค่อยๆ กระจายไปทั่ว กลิ่นของไขมันไก่ที่หยดลงบนถ่านร้อนๆ ผสมกับกลิ่นเครื่องเทศที่ไหม้เล็กน้อย ช่างเป็นกลิ่นที่หอมหวานและชวนให้นึกถึงความหลังอย่างน่าประหลาดใจ สีหน้าของคนที่เคยหัวเราะเริ่มเปลี่ยนไป ชาลีพูดด้วยสีหน้าประหลาดใจ แขกข้างๆ ก็สูดจมูกแล้วตอบว่า อืม ก็ไม่เลว ลุงสมชายยังคงพลิกไม้อย่างต่อเนื่องด้วยความชำนาญ จังหวะการพลิก การใช้พัด การทาซอส ทุกอย่างสมบูรณ์แบบราวกับเป็นศิลปะ เมื่อไหร่ไม่รู้ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่เขา แม้จะยังไม่มีคำชม แต่บรรยากาศในสตูดิโอก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป กลิ่นดี แต่รสชาติสิสำคัญ มีคนพึมพำขึ้นเหมือนเป็นประการด่านสุดท้าย ไก่ย่างนมสดคือเมนูแรกที่สุกได้ที่ มันถูกนำไปเสิร์ฟให้แขกรับเชิญแต่ละคน ควันร้อนๆ ที่ลอยขึ้นมาจากไม้ไก่ทำให้แสงไฟในสตูดิโอพร่ามัวเล็กน้อย แขกรับเชิญหยิบไม้ขึ้นมาดูด้วยสีหน้ากึ่งเชื่อกึ่งสงสัย แต่ทันทีที่คำแรกเข้าปาก บรรยากาศในสตูดิโอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งแรกที่หายไปคือเสียง ความเงียบเข้าปกคลุมแทนที่เสียงจอแจ สีหน้าของพิธีกรนิ่งค้างไป แต่นั่นไม่ใช่ความสับสน แต่เป็นความตลกตื่นกับรสชาติที่เหนือความคาดหมาย ความเงียบนั้นแพร่กระจายไปทั่ว ผู้ร่วมรายการคนอื่นๆ ที่ได้ชิมก็ต่างนิ่งอึ้งไปเช่นกัน หนังไก่ที่กรอบนอก เนื้อในที่นุ่มละมุน ความหอมของถ่านไม้คละคลุ้งอยู่ในจมูก มันเป็นรสชาติที่เรียบง่ายแต่กลับตราตรึงในหัวใจ เมื่อเคยถูกหัวเราะว่าเล็กเกินไป ตอนนี้กลับกลายเป็นความพอดีที่ลงตัว รสชาติที่เข้มข้น เทคนิคการย่างที่ยอดเยี่ยม และความง่ายในการกิน ทั้งหมดนี้ทำให้ไก่ย่างดูมีเสน่ห์ขึ้นมาในทันที บนเตา ไก่ย่างตะไคร้กำลังถูกย่างเป็นลำดับต่อไป กลิ่นที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงลอยมากระทบจมูก เมื่อได้ลิ้มลอง เนื้อไก่นุ่มๆ กับกลิ่นหอมสดชื่นของตะไคร้ก็ผสมผสานกันอย่างลงตัว ทิ้งรสชาติที่ซับซ้อนและน่าค้นหาไว้ในปาก ไก่ย่างไม้ที่สองนี้ได้เปิดโลกทัศน์ของพวกเขาให้กว้างใหญ่ขึ้นไปอีก ทุกสายตาจับจ้องไปที่มือของลุงสมชาย การย่าง การพลิก การทาซอส การพัดลม ทุกขั้นตอนไม่ใช่การทำอาหาร แต่เป็นศิลปะ และความสุขุมเยือกเย็นของเขานั่นเองที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้อย่างลึกซึ้งที่สุด ไก่ย่างที่เคยถูกดูแคลน บัดนี้กลับได้รับการยอมรับด้วยความเคารพ สุดท้าย เมนูตัดสิน ไก่ย่างชีสก็ถูกนำลงเตา เนื้อไก่บดปั่นก้อนที่เรียกว่าไก่เจ ราดด้วยชีสที่ย่างจนหอมเยิ้ม เสียงชีสเดือดปุดๆ กระตุ้นทั้งการมองเห็นและการได้ยิน กลิ่นหอมหวานปนเค็มลอยอบอวลไปทั่ว ภาพของไก่ย่างที่เคยดูจืดชืดได้หายไปจนหมด เมื่อไก่ย่างชีสถูกเสิร์ฟ แขกรับเชิญหยิบขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงความเงียบและการลิ้มรสอย่างตั้งใจ ทันทีที่ได้ชิม คิ้วของใครบางคนก็ขมวดเข้าหากันโดยไม่รู้ตัว ความหวานของซอส ความเข้มข้นของชีส และเนื้อสัมผัสที่นุ่มฟูของไก่เจ ละลายเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบในปาก น้ำจากเนื้อไก่ที่ชุ่มฉ่ำกระจายไปทั่ว สร้างความพึงพอใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความอร่อยนี้ไม่ได้มาจากรสชาติที่จัดจ้าน แต่มาจากความลึกซึ้งของรสชาติ มันคือปรัชญาที่แตกต่างจากวัฒนธรรมฟาสต์ฟู้ดของอเมริกาอย่างสิ้นเชิง นี่คือการเดินทางของรสชาติที่ถูกร้อยเรียงมาอย่างดี ไก่ย่างนมสดคือการเปิดใจ ไก่ย่างตะไคร้คือการเปิดประสบการณ์ และไก่ย่างชีสคือบทสรุปที่น่าประทับใจ มันคือฟูลคอร์สไม้เสียบที่สมบูรณ์แบบ ขออีกรอบได้ไหม ใครบางคนพูดขึ้นมาและไม่มีใครคัดค้านเลยแม้แต่คนเดียว เสียงปรบมือดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียง มันไม่ใช่แค่คำชมว่าอร่อย แต่เป็นการแสดงความเคารพต่อวัตถุดิบ ความทึ่งในฝีมือ และความประทับใจที่ได้พบกับของจริง
ในที่สุด ไก่ย่างไม้เล็กๆ ก็ได้รับการยอมรับในฐานะวัฒนธรรม และวิญญาณแห่งอาหารอย่างแท้จริง เมื่อควันจางลง ลุงสมชายวางไก่ไม้สุดท้ายลง ก้าวออกมาข้างหน้ารถเข็น ยืดตัวตรง และโค้งคำนับอย่างสุภาพ เสียงปรบมือที่เคยแผ่วเบา ค่อยๆ ดังขึ้นจนกลายเป็นคลื่นเสียงที่กึกก้องไปทั่วสตูดิโอ ผู้ชมเริ่มทยอยลุกขึ้นยืนปรบมือ ชาลีหยิบไมโครโฟนขึ้นมาด้วยสีหน้าที่จริงจัง เขาพูดอย่างช้าๆว่า ตอนแรก ผมเป็นคนพูดเองว่าไก่ย่างดูธรรมดา ตอนนี้คำพูดนั้นมันน่าอายสำหรับผมมาก เสียงปรบมือที่อบอุ่นดังขึ้นอีกครั้ง และในตอนนั้นเอง ลุงสมชายก็เอ่ยปากเป็นครั้งแรก ด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มและสงบ ไก่ย่างอาจจะเป็นอาหารเล็กๆนะครับ ไม่ได้หรูหราอลังการ แต่เวลาและความใส่ใจที่ใส่ลงไปในไก่หนึ่งไม้ ไม่ได้ด้อยไปกว่าอาหารจานไหนเลย เขากล่าวต่อว่า สัปดาห์หน้า ลูกศิษย์ของผมจะไปเปิดร้านรถเข็นไก่ย่างที่นิวยอร์กครับ ถ้าหากมีโอกาสก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองชิมกัน ความตื่นเต้นแผ่กระจายไปทั่วสตูดิโอ ข้อมูลของร้านรถเข็นปรากฏขึ้นบนจอ ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่รายการวาไรตี้ แต่ไม่เลย วันนี้มันเปลี่ยนความคิดของผมไปเลย แขกรับเชิญคนหนึ่งกล่าว ชาลีมองกล้องและพูดกับผู้ชมทางบ้านว่า ตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แต่การได้พบกับอาหารเพียงคำเดียว ก็สามารถเปลี่ยนมุมมองของเราได้ วันนี้ผมได้เรียนรู้สิ่งนั้นด้วยตัวเอง ไม่กี่วันหลังรายการออกอากาศ เวลา 7 โมงเช้าในนิวยอร์ก ท่ามกลางอากาศที่ยังหนาวเย็น ผู้คนจำนวนมากต่างมายืนต่อแถวหน้ารถเข็นคันหนึ่งอย่างเงียบเชียบ บนป้ายมีตัวอักษรโรมันเขียนว่า ไก่ย่าง และมีรูปถ่ายใบหน้าอันคมเข้มของลุงสมชายติดอยู่ ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างหน้ารถเข็นคือเก่ง ลูกศิษย์ของลุงสมชาย แม้จะดูประหม่าเล็กน้อย แต่แววตาของเขามุ่งมั่นอย่างเต็มที่ บนโลกโซเชียลมีเดีย #ไก่ย่างRevolution และ #ThaiGrillChickenInAmerica กำลังเป็นที่นิยมอย่างมาก ผู้คนที่ได้ชมรายการต่างก็พากันมาพิสูจน์รสชาติในตำนานด้วยตัวเอง เมื่อร้านเปิดอย่างเป็นทางการ เก่งก็เริ่มย่างไก่ย่างเงียบๆ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เมนูในวันนั้นมี 3 อย่าง เช่นเดียวกับในรายการ คือ ไก่ย่างนมสด ไก่ย่างตะไคร้ และไก่ย่างชีส ซึ่งขายหมดในเวลาอันรวดเร็ว ในขณะเดียวกัน บนโลกออนไลน์ก็เกิดการถกเถียงกันขึ้น ระหว่าง ทีมน้ำจิ้มแจ่ว และทีมไม่จิ้ม ไก่ย่างไทยแท้ต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่วสิ รสชาติจัดจ้านถึงใจ ไม่จริงเลย ต้องกินแบบไม่จิ้มถึงจะได้รสชาติที่แท้จริงของเนื้อไก่ การถกเถียงนี้ไม่ได้สร้างความแตกแยก แต่กลับกระตุ้นความอยากรู้ของผู้คนให้หลั่งไหลมาที่ร้านมากขึ้น จากร้านรถเข็นเพียงคันเดียว ค่อยๆ สร้างกระแสไปทั่วอเมริกา ซูเปอร์มาร์เก็ตยักษ์ใหญ่ เริ่มจัดมุมพิเศษสำหรับไก่ย่างไทย วางขายทั้งเนื้อไก่หมักสำเร็จและชุดทำซอส บนโลกโซเชียลมีเดีย เต็มไปด้วยภาพคนทำไก่ย่างกินเองที่บ้าน ในนิวยอร์ก ร้านไก่ย่างระดับหรูก็เริ่มเปิดตัวขึ้นมามากมาย บางร้านถึงกับได้รับรางวัลดาวมิชลิน ไก่ย่างไม้เล็กๆ ที่เคยถูกหัวเราะเยาะ ได้แทรกตัวเข้าไปในครัวเรือนและวัฒนธรรมอาหารของอเมริกา มันได้พิสูจน์แล้วว่าอาหารที่เรียบง่ายก็สามารถสร้างความประทับใจที่ยิ่งใหญ่และเปลี่ยนแปลงโลกได้เช่นกัน เรื่องราวความสำเร็จของไก่ย่างไม่ได้หยุดแค่ในอเมริกา ข่าวคราวความสำเร็จของเก่ง ลูกศิษย์ของเขาได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลกลับมาถึงประเทศไทย ที่ซุ้มไก่ย่างเล็กๆ มุมหนึ่งของกรุงเทพ ลุงสมชายยังคงยืนหน้าจุดเตาถ่านร้อนๆพลิกไก่ย่างในมืออย่างใจเย็นเหมือนทุกวันไม่เคยเปลี่ยน รอบๆร้านของเขามีลูกค้ามายืนรอคิวมากขึ้น บางคนไม่ได้มาเพื่อซื้อไก่ย่างเท่านั้น แต่มาดูหน้าของอาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังการปฏิวัติไก่ย่างในอเมริกาตัวจริง บางคนยื่นสมาร์ทโฟนให้ลุงสมชายดูข่าวร้านของเก่งในนิวยอร์กที่ได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสุดยอดสตรีทฟู้ดที่ต้องลอง ลุงสมชายมองภาพเหล่านั้นด้วยรอยยิ้มบางตามมุมปาก ท่านไม่ได้กล่าวอะไรมากไปกว่าคำว่า ขอบใจ เบาๆ แล้วหันกลับไปสนใจไก่ย่างบนเตาต่อ สำหรับท่านแล้วคำชื่นชมหรือชื่อเสียงที่ดังไกลไปต่างแดนไม่สำคัญเท่ากับไก่ย่างไม้ที่กำลังจะสุกได้ที่ในมือ เพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าที่ตั้งใจมายืนรออยู่ตรงหน้า ปรัชญาของลุงสมชายนั้นเรียบง่ายและชัดเจนเสมอมา หัวใจของอาหารไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่อลังการ แต่อยู่ที่ความใส่ใจในทุกรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ท่านเคยสอนเก่งไว้เช่นนั้น ย่างต้องร้อนพอดี เนื้อไก่ต้องได้คุณภาพ เครื่องเทศต้องถึง และที่สำคัญที่สุดคือใจของคนทำ ในขณะเดียวกันที่อเมริกา วัฒนธรรมไก่ย่างได้หยั่งรากลงไปในชีวิตประจำวันของผู้คน ชาลี พิธีกรรายการดัง ได้เดินทางไปที่ร้านรถเข็นของเก่งในนิวยอร์ก เขายืนต่อแถวเหมือนคนทั่วไป และเมื่อถึงคิว เขาก็สั่งไก่ย่างสามไม้เหมือนที่เคยกินในสตูดิโอ วันนั้นเก่งจำเขาได้ แต่ก็เพียงแค่พยักหน้าทักทายอย่างสุภาพ แล้วตั้งใจย่างไก่ไม้ต่อไม้อย่างพิถีพิถัน ชาลีกินไก่ย่างไม้นั้นอย่างเงียบๆท่ามกลางเสียงจอแจของเมืองใหญ่ รสชาติที่คุ้นเคยปลุกความทรงจำในวันนั้นให้กลับมาอีกครั้ง เขานึกถึงแววตาที่มุ่งมั่นของลุงสมชาย และเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่า สิ่งที่เขาได้ลิ้มรสนั้น
ส่วนบทส่งท้ายนะครับ เราก็มาดูตรงคำว่าสะพานเชื่อมวัฒนธรรมกันครับ เรื่องราวของไก่ย่างไม้เล็กๆ ได้สอนบทเรียนสำคัญให้กับผู้คนมากมาย มันไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างไก่ย่างไทยกับไก่อบอเมริกัน และไม่ใช่การตัดสินว่าวัฒนธรรมอาหารของใครเหนือกว่า แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณค่าที่แท้จริงนั้นซ่อนอยู่ในความเรียบง่าย และความเข้าใจในวัฒนธรรมที่แตกต่าง เริ่มต้นได้จากการเปิดใจ ลองชิมอาหารเพียงคำเดียว ทุกวันนี้ควันหอมๆจากเตาถ่านของร้านไก่ย่าง ไม่ได้เป็นเพียงสัญญาณของอาหารอร่อยอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และเป็นเครื่องเตือนใจว่าบางครั้ง สิ่งที่ดูธรรมดาที่สุดในสายตาเรา อาจเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับคนอื่นก็เป็นได้ ไก่ย่างไม้เล็กๆ ที่เคยถูกมองข้าม บัดนี้ได้ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แล้วครับ ไม่ใช่ในฐานะผู้ชนะ แต่ในฐานะสะพานที่เชื่อมหัวใจของผู้คนจากสองซีกโลกเข้าไว้ด้วยกัน สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแบ่งปันกันได้เลยนะครับ